สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิมาอัปเดตให้พี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ขอ พูดเป็นภาษากลางก็ได้ครับพี่น้อง FC ขอมาครับ อาจสิเว้าไทยบ่แข็งแรงนะครับพี่น้องหวัดดี เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ มื้อนี้วันนี้เราจะมาเช็คน้ำนะครับพี่น้อง เช็คน้ำระหว่างดอกหอมเนี่ย ดอกตูมดอกหอมเราเช็คยังไง ก่อนอื่นเราเริ่มตั้งแต่ที่แรกครับพี่น้อง เริ่มตอนที่เราถอยน้ำ ว่าเราถอยยังไง ก่อนดอกหอมดอกตูม ที่สวนเนี่ย เริ่มถอยน้ำมา ให้น้ำแบบ รอบก่อนแล้วก่อนดอกหอมก็ให้ประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นมาเราก็มาให้ ดอกหอมมาก็มาให้20นาที ลดลงมา เรื่อยๆ ตอนนี้เหลือ10นาที ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำจะเกินครับ น้ำเกินนี่เวลาเราปัดดอกเราจะรู้ครับพี่น้อง เพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เวลาเราปัดดอกดอกน้ำเกิน ดอกมันจะร่วงแบบนี้ครับ นี่มันจะร่วงแบบนี้ครับคือน้ำเกิน ปกติ เว้นน้ำ วันหนึ่ง ให้10นาที รอบนี้น้ำเกิน เว้นไป2วันแล้วครับเนี่ย2วัน เว้นไป2วันวันนี้วันที่2แล้วครับนี่ ต้องดูก่อนว่า เย็นนี้ปัดดอกนี่ดอกเริ่มหอมเริ่มจะบาน เย็นนี้ปัดดอกดอกบานก่อน5 โมงหรือเปล่าต้องเช็คดู ถ้า5 โมงนี่ยังเป็นรูประฆังคว่ำอยู่ระฆังคว่ำเขาเรียกระฆังคว่ำนะครับพี่น้องก่อนจะบาน เนี่ย เราต้องเช็คดอกก่อน ถ้าบานก่อน5 โมง แสดงว่าน้ำยังเกินอยู่ แต่ถ้าปัดดอกดอกร่วงแบบนี้ก็น้ำเกินก็หยุดต่อครับ นี่หยุด2 วันแล้วครับ น่าจะ3 วันหรือ4 วันดูแล้ว เพราะว่า สวนเราไม่ได้ตัดหญ้าครับ นี่จะเอาหญ้าคุมความชื้นไว้ให้ไม่ได้ให้แห้งครับ นี่ ยิ่งจากนี้ไปถึงเมษาพฤษภาเนี่ยครับ ร้อนมาก ก็เลย ไม่ตัดหญ้า เอาหญ้าคุมความชุ่มชื้นของดินเราไว้ เพื่อไม่ให้ ใบไหม้ ขาดน้ำเกินไป นะหญ้าช่วยความชุ่มชื้นของแปลงเราได้นี่ครับ เขาเรียกว่า หญ้าคลุมดิน ไม่ให้แห้งครับพี่น้อง การเช็คน้ำเรามี2วิธี ที่เช็ค ถ้าตอนนี้เราไปให้น้ำ หลายๆสวนนะครับพี่น้อง ถ้าตอนนี้เราไปให้น้ำครึ่งชั่วโมงนะ ดอกก็จะแตกก็จะร่วง ตอนนี้ก็มีผู้ช่วยอยู่เนี่ย ผึ้งครับเนี่ยผึ้ง แต่ก็ยังช่วยไม่เต็มที่ ช่วงเย็นเราก็ปัดดอก ช่วยอีกทีหนึ่งครับ การหยุดน้ำมันก็อยู่ที่ ความชุ่มชื้นของแปลงทุเรียนเราแต่ละแปลง แปลงหนึ่ง การให้น้ำ ต้นหนึ่ง กี่หัวครับ อยู่สวนนี่มี3หัว เป็นหัว200ครับเป็นหัว200แต่ว่าให้10 นาทีเว้น2 วัน 3 วันมันก็แล้วแต่พื้นที่เรา ครับ เราดูดอกทุเรียนเป็นหลักครับ ว่าดอกน้ำเกินมันจะร่วงนี่ครับ เห็นไหมมันร่วงแบบนี้ครับนี่ ร่วงเหลือแต่ขวน ขั้วเหนียวนี่ การร่วง ไม่งั้นเราก็ถอยน้ำต่อหยุดงดน้ำต่อ งดน้ำต่อ รุ่นนี้เป็นรุ่น2ของสวนครับ ที่สวนมี2รุ่นครับ รุ่น ไข่นกกระทาแล้วก็มารุ่นนี้ดอกบานดอกหอมนี่ครับ เป็น2รุ่น ไม่ใช่2รุ่นเนี่ย ต้นเดียวกันนะครับเอาต้นหนึ่งเอารุ่นเดียวกันครับ ต้นหนึ่งอยู่นี่เอาต้นเดียวเอารุ่นเดียวไม่เอาหลายรุ่นครับ ทำยากให้น้ำก็ยากครับ ถ้าพี่น้องใครทำเก่งก็คอมเมนต์ให้หน่อย แต่อยู่นี่จะเอาเป็นรุ่นเดียว มันจะมีทดลองอยู่ต้นหนึ่งครับปีนี้เอา2รุ่นแต่ กิ่งหนึ่งจะไว้รุ่นเดียว อีกกิ่งหนึ่งจะเป็นดอกหอมก็จะเอาไว้ครับ ปีนี้ทดลองอีกต้นหนึ่งปีที่แล้วทดลองดูแล้ว ถีบทิ้งหมด อยู่ที่การห้อยน้ำด้วย ใครให้น้ำลำบากให้ยาก ก็เลยเอารุ่นเดียวต้นหนึ่งเอารุ่นเดียวครับ เนี่ย ดอกหอมดอกบานเนี่ยงดน้ำครับ ถ้าน้ำเกินก็จะร่วงนะครับพี่น้อง นี่จะร่วงแบบนี้ นี่คือน้ำเกิน ต้องงดต่ออีก ต้องดูตอน5 โมงครับ ถ้า5 โมงเนี่ยบานก่อน5 โมง ระฆังคว่ำก็จะพอดี 2ถ้าเราปัดดอกตอนเย็นทุ่มหนึ่งถ้าร่วงแบบนี้แสดงว่าน้ำเกิน ในกรณีที่ร่วงแบบนี้มี2อย่างนะครับ 1ดอกเรามากเกินไปมันก็เป็นเหตุผล เราไม่ได้แต่งช่วยมัน ช่วยทุเรียนเราไม่ได้แต่งช่วยว่าดอกนี้ตุ้มต้นกิ่งนี้เอาดอกไว้เต็มเลย ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้ดอกร่วงขั้วจะเล็กเรียว ดึงอาหารไม่เก่งก็มีสิทธิ์ร่วงได้ กรณีที่สองก็น้ำเกินครับ ร่วง ช่วงดอกบานเนี่ย หางแย้ไหมเริ่มขาว ก็จะงดน้ำอีกครับประมาณวันสองวัน ช่วงนี้ก็นี่งดมา2 วันก็จะประมาณ3 วัน ก็จะให้ไปประมาณ10 นาทีโซยน้ำ10 นาทีก็ ดูก่อนว่า ระหว่างที่หางแย้ไหมมีการหลุดร่วงไหม ดูพื้นที่เราเป็นหลัก ว่าการเราให้น้ำให้ยังไง แต่ก่อนเราให้มายังไงครับให้ครึ่งชั่วโมงหรือว่า40 30ลดลงมาเรื่อยๆครับอยู่นี่ให้ ครึ่งชั่วโมงรอบแรก พอดอกเริ่มหอมในสวนก็ลดลงมาเรื่อยๆ25 20 15 10 นาทีลดลงมาเรื่อยๆพอดอกบานปุ๊บก็ เช็คดูแบบนี้แหละครับ พอดอกบานก็เช็คดูว่า ถ้าน้ำมากมันเวลาปัดดอกมันจะร่วงเลย หรือไม่ ดอกบานก่อน5 โมง ไม่เป็นระฆังคว่ำก็น้ำเกินครับ เช็คดู แต่ละสวนเราเช็คไม่เหมือนกันแต่ละเทคนิคแต่ละสวนเช็คไม่เหมือนกันครับ ให้ดีก็ดูดอกครับ ถ้าช่วงนี้ให้น้ำผิดก็ชีวิตเปลี่ยนเลยแหละครับ แบบเดียวกับฝน ตกมาแหละครับฝนตกมาแรงๆถ้าแบบนี้ครับถ้าฝนมานะ แตกบวมทิ้งครับ ร่วงหมดเนี่ย ทุเรียนนี่ แล้วแต่จังหวะ แต่ละรุ่นแต่ละต้นครับแต่ละสวน ดอกบาน ก็ดีหน่อยครับช่วงนี้ดูพยากรณ์อากาศแล้ววันนี้ว่า ร้อน มีฝนเป็นบาง ช่วงบางที่ ถ้าดีช่วงดอกตูมเนี่ยอยากให้อากาศเย็นๆหน่อยจะดีครับ ดอกตูมดอกหอมดอกบานเนี่ย ถ้าอากาศเย็นๆหน่อยถ้าร้อนนี่ก็ เราดูตามสภาพอากาศแล้วก็ตามสวนเราครับ ว่าพื้นที่เราตอนนี้ ทุเรียนเราออกดอกดอกหอมเนี่ย ดินเราเป็นแบบไหนครับบางสวนก็ไม่มีหญ้าสักเส้นเลยครับเนี่ย บางสวนก็ไม่มีหญ้าสักเส้นจะตัดแห้ง นี่ก็จะเก็บความชุ่มชื้นไว้ยาก แต่ที่สวนเนี่ย จะเก็บไว้หมดครับไม่ตัดหญ้าช่วงนี้ จนกว่าจะติดลูกนั่นแหละครับ ติดลูกขึ้น ไข่นกกระทาลูกใหญ่ไม่ตัดครับช่วงนี้ จะเอาหญ้าไว้ ควบคุมความชื้นของแปลงเราครับนี่ ที่สวนไม่ตัดช่วงนี้ครับ ร้อน นี่ให้น้ำแค่10 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่ออกก่อนครับ2 อาทิตย์ตัดลูกตัดขาดเลยครับเนี่ยนี่ ขึ้นเขียวแล้วครับเนี่ยนี่2 อาทิตย์นะครับนี่2 อาทิตย์ กิ่งนี้เอาไว้3ตอนนี้เอาไว้4นี่แหละ ข้างบนเนี่ย กิ่ง2กิ่ง3นั่นนะครับ เอาไว้เนี่ยประมาณ2 อาทิตย์กว่า เกือบจะ20 วันแล้วครับ2 อาทิตย์ นี่รุ่นนี้จะมีนี่ครับ นี่ต้นนี้ทดลองครับปีนี้ทดลอง รุ่นน้องครับ ดอก ปีปีแล้วครับจะบานนี่ดอกปีปีจะบานบางอันก็บานแล้วนี่ให้น้ำแค่เมื่อวานนี้ ให้น้ำแค่5 นาทีกลัวดอกพวกนี้แตก ตัวนี้คือต้นนี้ทดลองครับ เพื่อนๆครับต้นนี้ทดลองว่า มีพี่มีน้อง ว่ามันอยู่ที่การให้น้ำแล้วตอนนี้ ถ้าเรามาให้น้ำรุ่นนี้20 นาทีถึง25 นาที ตัวนี้ แตกร่วงครับ นี่ ตอนนี้ รุ่นนี้เนี่ย เป็นเมล็ดแล้วครับ ถ้าผ่าดูก็จะเห็นเนี่ย เริ่มจะสร้างเมล็ดแล้วเนี่ย ก็ให้แค่5 นาที10 นาทีแล้วแต่ หัวสปริงเกอร์แต่ละสวน ที่สวนนี้ ต้นบางต้นมี4 หัวครับนี่ ถ้าให้น้ำเราก็อาจจะปิดไป2หัวก็ได้ ให้ เลี้ยงรอน้องตัวนี้ การให้น้ำครับ ให้เซตตัวถ้าให้น้ำเยอะตัวนี้ก็ร่วงตอนดอกบานครับ นี่แหละ ตัวนี้ต้นนี้เอาไว้ทดลองครับ ปีที่แล้วทดลองดูแล้ว ไม่ผ่านร่วงหมดถีบน้องหมด ใครเก่งฝีมือก็ถือว่าสุดยอดครับเอาทั้งพี่ทั้งน้องในต้นเดียวกันหรือว่า อาจจะทุเรียนต้นใหญ่สมบูรณ์อาจจะทำได้แต่ทุเรียน สาวนี่จะทำยากครับ ทุเรียนสาวนี่ก็5 ปี6 ปี4 ปีครับ ถ้าทุเรียนสาว4 ปี5 ปี แนะนำให้เอารุ่นเดียวกันดีกว่าครับ ง่าย ง่ายง่ายต่อการให้น้ำ ง่ายต่อการดูแลครับเนี่ยต้นนี้รุ่นเดียวกันหมดเลย ต้นนี้แต่งขาดแล้วครับเนี่ย จะว่าขาดก็ว่าได้นี่ ลูก2 อาทิตย์ครับนี่ ขึ้นเร็วแล้วครับเนี่ย ลูก2 อาทิตย์กว่าๆตัดแต่งตั้งแต่ รอบแรก7 วัน ขึ้น7แต่งเลย รอบ2อาทิตย์ที่2แต่งเลยเนี่ย แต่งขาดแล้วนี่ จะว่าขาดก็ว่าได้นี่กิ่งนี้เอา3กิ่งนั้นก็เอา3 3นี่ก็ยังเผื่อครับนี่เผื่อไว้ ปกติจะเอา2แต่เอาเผื่อไว้ลูกเดียว มันจะขึ้นเร็วครับ นี่ อยู่ที่เราแต่งแล้วครับตอนนี้หนามแดงหรือหมาไม่แดง บางคนถ้าว่าเอาลูกไว้เยอะคัด ลูกไว้เยอะแต่ดึงอาหารก็หนามแดงได้ครับ ไอ้นี่ก็ให้น้ำแค่20 นาทีครับเว้นวันด้วย ไม่ได้ให้เยอะ มันอยู่ที่ว่าลูกเราเยอะไหม เราจะโชว์ลูกหรือว่าเราจะ เอาลูก บางสวน ก็หูยลูกเต็มเลยขนาดนี้ก็ยังไม่แต่งก็มีครับ แต่สวนนี้ปีนี้แต่งจะแต่งแบบนี้ครับ รุ่นนี้มี4 ต้น รุ่นแรก นี่ครับ ตัวนี้ก็ประมาณ30 กว่าลูก นี่ครับ ต้นใหญ่นั่น50ครับต้นใหญ่นี่50 กว่าลูกเนี่ยต้นที่ มีน้องด้วยนี่ ตัวนี้ก็พยายามให้น้ำพยุงไปเรื่อยๆให้น้อยๆพยุงรอตัวที่มีน้องครับเนี่ย หัวยอดไหลด้วย ถ้าให้น้ำมากตอนนี้ ระหว่างไข่นกกระทาเนี่ย นี่ระหว่างนี้ถ้าให้น้ำมากครับ ยอดก็จะมาไหล ยอดก็จะมาไหลครับ ถ้าให้น้ำมาก ต้นนี้ ตัวนี้ก็จะร่วงแตกครับนี่แหละ เทคนิคการเช็คน้ำครับวันนี้ ว่าการเช็คน้ำแต่ละสวนก็อาจจะไม่เหมือนกัน สวนนี้ก็อาจ จะให้น้อยอยู่ครับเพราะว่า สปริงเกอร์มันมี3หัวถึง4หัวแต่ ที่อีกอย่างหนึ่ง ตรงโคนมันนี่จะมีหญ้าเต็มหมดเลยครับ เราจะไม่ให้หญ้าเราจะไม่ตัดออกครับเนี่ย เพราะช่วงนี้อากาศร้อนมาก ถ้าตัดออกปุ๊บ เวลาให้น้ำมันก็แห้งเร็วครับ แล้ว อากาศช่วงนี้ร้อนมากเลยครับ อยู่ที่ ตำบลบุเปือยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลเมื่อวานร้อนตับแตกเลยครับ นี่แหละ อีกสาเหตุหนึ่งก็ทำให้ ดอกร่วงได้ ให้น้ำเกิน อีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะอากาศร้อน อีกสาเหตุหนึ่งก็เราไม่แต่งดอกช่วย มีเท่าไหร่เราก็เอาไว้หมด ก็มีสิทธิ์ร่วงได้ครับ อยู่นี่แต่ง2รอบแล้วครับ นี่ดอกเห็นที่เห็นนี่แต่ง2รอบแล้วนะครับที่เหลือขนาดนี้ นี่แต่ง2รอบแล้วครับ เนี่ย เราเอาไว้กิ่งนี้ก็ไม่เกิน3-4ลูกครับเนี่ย ที่แน่ๆอยู่เห็นอยู่นี่ประมาณ200นี่ ดอกออกมานี่เนี่ยกิ่งนี้ก็ไม่เกิน 2-3 ลูกก็แต่งเก็บขาดแล้วนี่ ปีนี้ที่สวนเนี่ย จะคัดลูกเร็วครับ เพราะปีที่แล้วทำมาแล้ว อาทิตย์แรก ขึ้น7ตัด3เหลือ1 3เหลือ1ตัวไหนงอๆตัดทิ้ง อาทิตย์ที่2คัดได้คัดลูกได้ครับมันจะเร็วโตเร็วครับช่วงพลิกลูก อยู่นี่ฉีดพ่น ช่วงพลิกลูกก็ฉีดเป็นกอแก้วอะมิโนโปรตีนและก็ แคลเซียม โบรอนแค่นั้นแหละครับ อาหารธาตุอาหารรองอาหารเสริมก็ว่าไป แล้วแต่บางสวนฉีด ครับ นี่แหละทุเรียนปีนี้มี2รุ่น ถึง3รุ่นครับ40ต้น แต่แต่ละต้นจะเอารุ่นเดียวกันครับ เอารุ่นเดียวกันหมดแบบนี้แหละครับเนี่ย จะไม่เอาหลายรุ่นครับ หลายรุ่นมันให้น้ำยากครับ แล้วแต่ใครทำเก่งก็ทำได้นะครับ ว่าเอาหลายรุ่นให้น้ำยังไงแต่สำหรับทุเรียนสาวนี่ให้น้ำยาก ก็เอาเป็นรุ่นเดียวกันครับ แต่ละต้น มีต้นนั่นแหละครับที่ถ่ายพี่น้องดู เอาเป็น2รุ่นครับ วันนี้ก็มาเกี่ยวกับการเช็คน้ำนี่แหละครับ วันนี้ก็ มาอัปเดตเกี่ยวกับการเช็คน้ำครับ ให้น้ำยังไง ช่วงดอกบานดอกหอมครับ เทคนิคดีๆ เอามาฝากพี่น้อง ถ้าพี่น้องทำตามก็ลองทำตามดูครับว่าไม่ต้องเชื่อผมหมดทุกอย่างก็ได้ลองทำดูเป็นต้นเป็นต้นไปก็ได้ครับ การให้น้ำเช็คน้ำ แต่ปีที่แล้ว2 ปีที่ผ่านมาก็เคยทำมาครับ เช็คดอกเรียนรู้ไม่จบ เรียนรู้ตั้งแต่การให้น้ำ ตั้งแต่แต่งดอก น้ำมากน้ำเกิน ส่วนมาก สวนทุเรียน กลัวมากที่สุดก็คือดอกตูมดอกหอมฝนมาแล้วก็หางแย้ไหมขาวๆ แบบนี้ครับถ้าฝนมานี่ มือกายหน้าผากเลยครับเนี่ยหางแย่แบบขาวๆนี่ยังไม่ไหม้เนี่ย มีเท่าไหร่ก็ร่วงหมดครับ ถึงว่าการเช็คน้ำนี่สำคัญครับเนี่ย ดอกเริ่มเหลือง ประมาณอีกประมาณไม่เกิน 2-3 วันนี่นั้นน่าจะบานหมดครับต้นหนึ่งต้นหนึ่งครับเพราะว่าเริ่มทยอยบานน่าจะเต็มที่ก็ประมาณ 3-4 วันครับ นี่ก็ถือว่ายังให้น้ำเกินอยู่ เพราะว่าปัดเมื่อคืนเนี่ยมาปัดดอกหอมดอกบาน ร่วงครับ ต้องเช็ค ชื่อว่า เราปัดแล้ววันหนึ่งวันที่สอง ก็เอาหมวกออกวันที่สองที่สามเอาหมวกออกได้เลยครับเคาะบอกออกจะดีมาก เพราะว่าเอาไว้นานหมวกแห้งแล้วจะแกะยากครับ ถ้าแห้งปุ๊บ ทุเรียนขึ้นเกล็ดปุ๊บก็จะเป็นหนามกีบที่เขาว่าหนามกีบนะครับ หนามกีบก็คือ ดอกบานเราไม่เคาะดอก หมวกออกก็เป็นหนามกีบ เนี่ย ตัวนี้ก็เอารุ่นเดียวกันครับเนี่ย อาจจะมีนิดๆหน่อยๆติดมา แต่ก็จะไล่ๆกันครับ ช่วงนี้ถ้าให้น้ำเกินก็ร่วงครับ ตัวที่เป็นหางแย้ไหมก็ร่วง ต้องเช็ค ช่วง5 โมงทุ่มหนึ่งครับ ว่าน้ำเกินหรือไม่เกินช่วงหางแย้ไหม เนี่ยดอกบานหมดครับ ตัวนี้จะขึ้นเคาะแล้วครับวันนี้ เคาะหมวกตัวนี้ออกก่อนเคาะ ครับ ต้นนี้ก็ มีน้องอยู่ประมาณ2 กิ่งครับเนี่ย ตัวนี้ก็คัดขาดแล้วเนี่ย คัดขาดแล้วเนี่ย แต่งขาดแล้วนี่ ครับ2ตัวนี้ก็2นี่ตัวนี้2ยังไม่สมบูรณ์นะครับเริ่มงอแล้วเนี่ย นี่เนี่ย ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย งอเนี่ย ถ้าตูดเป็ดอยู่ก็ดีแต่ส่วนมาก จะอยู่ยากอยู่ เพราะว่ากิ่งแล้วมันเล็ก ถ้ากิ่งใหญ่ก็จะอยู่ กิ่งเล็ก นี่ครับแต่งขาดแล้ว2 ลูก2 ลูก3 ลูก วันนี้เอาเทคนิคดีๆ มาฝากพี่น้องสำหรับการเทคน้ำให้น้ำ ช่วงดอกหอมดอกบานนี่แหละครับ พี่น้องว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกด ติดตามกด Subscribe ด้วยจะมี คลิปใหม่ๆจะเข้ามันจะเตือนขึ้นมาครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ว่า ปีนี้ผมทำคลิปเป็นคลิปเป็นคลิปไปตั้งแต่ดอกบานดอกหอมหางแย้ไหมการให้น้ำยังไง ครับ ไม่ต้องเชื่อผมหมดก็ได้ครับลองทำดูครับ ถ้าให้น้ำเกินนี่ร่วงครับ ร่วงแบบน่ากลัวครับ เช็คดูครับ ช่วงนี้ต้องถอยน้ำให้น้ำน้อยไปหามาก ดูเช็คดูระหว่างหางแย้ไหมดอกบานดอกหอมเช็คไปเรื่อยๆครับ ผมจะมีคลิปทุกคลิปให้ ลงให้ครับ ตั้งแต่หางแย้ไหมให้น้ำยังไง ดอกบานให้น้ำถอยน้ำยังไงเริ่มถอยตอนไหน ช่วงดึงยอดดึงช่วงไหนทำยอดทำช่วงไหนดึงยอดช่วง ผมจะมีคลิปลงให้ดูครับ เนี่ยต้นนี้ก็ใบเริ่มเขียวแล้วครับเขียวเข้ม ต้นนี้ก็ดึงยอดพร้อมดอก นะ ใบก็เริ่มเขียวเข้มก็ฉีดพวก อาหารเสริม ฮอร์โมนมั่งแมกนีเซียม แคลเซียมโบรอนฉีดให้ใบแก่เร็วครับ อีกตัวหนึ่งผมฉีดก็13 046ครับ เนี่ยฉีดใบให้เริ่มแก่เขียวเข้มใบ ตัวนี้ฉีดครับ ฉีดประมาณอาทิตย์ละครั้งครับ เร่งให้ใบแก่เร็ว เป็นตัว อาหารก็ว่าได้ครับ13ปุ๋ย7 13 0 4 6ผสมฉีด ใบครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้แหละครับวันนี้ก็มาเช็คน้ำให้พี่น้องดูเพื่อนๆดู อาจจะพูดไทยอาจจะไม่แข็งแรงนะครับ ขออภัยด้วยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ